วัสดีครับผม สวัสดีนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้เป็นคลิปส่งงานนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แค่ส่งงานอย่างเดียวคืออยากจะโม้แค่นั้นเองนะครับ คือวันนี้ช่วงนี้จะฟิตหน่อยนะครับ เพราะว่าใกล้สิ้นปีแล้วนะครับรีบเคลียร์งานนะครับ วันนี้ ปิดเคสเ Emberton นะครับ ทีเดียวสาม สามเครื่องเลยนะครับนะครับ อันนี้ test เตรียมจะส่งงานแล้วเตรียมจะส่งส่งกลับบ้านถึงมือลูกค้าที่ส่งมาซ่อมแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายเก็บไว้ให้เอามาโม้ให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับใครที่เปิดเข้ามาดูก็เนี่ยครับช่างโต้งนะครับ ซ่อมลำโพง Marshall แบบโคตรเทพเลยนะครับ ที่โม้จัดนะครับ <laughs> นี่นะครับ อันนี้คือส่วนมากอาการพวกนี้ก็คืออาการ เอ่อเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้าทั้งนั้นเลยนะครับ ส่วนมากคือก็ปิดเคสด้วยราคาไม่แพงราคาเบาๆนะครับสำหรับเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเกี่ยวกับลำโพง Marshall อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีที่ซ่อมอะไรอย่างนี้ก็ แถวๆบ้านนะเนาะไม่มีที่ซ่อมหาที่ซ่อมไม่ได้อะไรนี้ก็ส่งมานะครับเดี๋ยวช่างโต้งดูให้นะครับเดี๋ยวจัดให้นะครับ วันนี้ปิดเคสทีเดียวสามตัวเลยก็ก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอมาโม้ให้ฟังแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ โอเค ครับแค่นี้แค่นี้แค่นี้พอนะครับ โม้แค่นี้พอนะครับ สวัสดีครับ